สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เสียงเป็นไรอ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stardew Valley ใน อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ เย้ โอเคครับผม <laughs> ยังใส่ผ้าคลุมของผู้หญิงอยู่เลย เฮ้ย วันนี้มีฝนตกทั้งวัน โอ้ my god ในที่สุดฝนก็ตกสักทีครับวันนี้ ดูดวงก่อน เมื่อกี้ผมลืมดูเหล่าวิญญาณนะครับผมโชคไม่อยู่กับเจ้า โอเคครับจบเลยฮะ วันนี้เหมือนเราจะ ไม่ได้ลงเหมืองแน่นอนใช่ไหม รู้สึกได้ว่าดวงไม่ค่อยดี แต่ว่านี่ไงในที่สุดเราก็สามารถคราฟเอ่อสปริงเกอร์ได้แล้วนะครับผมสองอันทุบเลยนี่ไงแล้วเราก็วางได้เลยเราวางไม่ได้ครับ ไม่สามารถ <laughs> เฮ้ยลืม มันทำตรงนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โหเซ็งเลย โอ้แล้ว quest quest ที่เราปลูกปลูกพืชไปเพิ่มนะฮะ เราต้องการอันนี้ครับผมเป็น หัวผักกาดนะครับ สีดำไอ้สีทองดีม <laughs> มีคนทิ้งคุณไว้ที่คลินิกเมื่อคืนน่ะคุณหมดสติหลังจากความอ่อนเพลียนะครับคุณควรที่จะดูแลตัวเองให้มากกว่านี้ และควรที่กลับไปถึงที่เตียงเมื่อถึงเวลาเหมาะสม <laughs> ผมขอเรียกเก็บเงินจากคุณสามร้อยหนึ่ง จี ได้เหรอ โอ้คุณหมอ โอ้เซ็งเลยเมื่อคืนเราสลบนะฮะ อ่าโอเคขายของให้หมดนะฮะดีโยโกะด้วยนะครับสวัสดีครับเจ้านาย โอ้เสียงเริ่มเปลี่ยนละ <laughs> นั่นน่ะสิทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ดู quest ก่อนครับอุ้ยอันนี้ได้เป็นเอ่ออะไรอะตั๋ว ต้องการความช่วยเหลือนะครับผมกำลังมองหาใครสักคนที่จะนำ ฮะหกก้อนเลยหกชิ้นเลยเหรอ อ๋อโกออย มาให้ฉันเพื่อจะดู ว่ามันมีอัญมณีหายาก ซ่อนอยู่บ้างไหมเนี่ยอ๋อคลินรับเลย สวัสดีครับ โอ้ยฉันได้ของมาตุนเอาไว้ที่ร้านอีกเพียบเลยละปีแอแล้วขายของเต็มไปหมด อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนั้นเหมือนเราเคยอ่านไปแล้ว เป็นไงครับคุณเอ่อ ยังดีกว่ายังยังไม่ซื้ออะไรนะไปดีกว่าครับ จะไปดู ขวานก่อนว่าได้หรือยังผมไม่แน่ใจว่ามัน มันน่าจะยังไม่ได้นะ เป็นไงได้หรือยัง โอ้ยฉันกำลังอัปเกรด Copper Axe ให้นายอยู่ยังไงแล้วยังไม่เสร็จเลยวันนี้หรอ ยังไม่เสร็จวันนี้หรอก <laughs> โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เอ๊ะเราก็ไม่ได้เซาซีขนาดนั้นเอ้ยจะลงไปข้างล่างนี่ <laughs> เกือบลืมนี่มีคนอยู่ไหมครับ วิลลี่ วิลลี่เขาตกปลาอยู่หรือเปล่า ช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตกปลาเอ้ยอ๋อใช่ผู้ชาย <laughs> นึกว่าผู้หญิง เออโอ้ไม่มีเลยเออแต่ว่าเราเอาอันนี้มา นี่เป็นหนังสือครับ หนังสือที่หายไปครับคุณเจอหนังสือที่หายไป อ๋อ มันอยู่ในคลังห้องสมุดเรียบร้อยนะครับ ต้องรีบไปดูไหมฮะ ไม่หรอก ปกติก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือละ หรือว่าเราจะแวะเข้าไปดู นี่หาวิลลี่ก่อน เอ่อ อุ้ยมีเบ็ดอันใหม่หรอ โอ้ย เป็นเบ็ดใส่เหยื่อได้ อ้าว ก็กดไปแล้วอะ <laughs> วันนี้จะลงถ้ำไหม วันนี้ไม่เหมาะการลงถ้ำเท่าไหร่ แต่พรุ่งนี้ฝนตกเลยนะ อืม มีสองอย่างพรุ่งนี้ไม่ลงถ้ำก็ตกปลา หรือว่าเราจะตกปลาบ้างหาตรงหาตัง นี่ไง อุ้ยสามอันแล้วนี้เราก็ได้ห้าอันนะดิ โอเค ห้าอันแล้ว ก็ เอ่อ ตรงนี้ดีกว่า มา ตัดไม้ไม่ได้ครับ แต่ว่าสามารถแพนไว้ได้ ไม่ได้ <laughs> วางไปก่อน วางไปก่อนแล้ว หมั่นไส้แล้ว เราไม่มีที่ตัด ที่ตัดไม้ ทีก็ควรจะเคลียร์บ้านบ้าง อื้อ ไม่ไหวแล้ว โมโห โอเค วันนี้ก็เคลียร์บ้านนะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลย เดี๋ยวจะเข้านอนละ โอเค ที่พรุ่งนี้ฝนตกด้วย เราดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ครับ วันนี้ขายของน่าจะ พอได้อยู่ <laughs> เก้าร้อย อุ้ย pickaxe เสร็จแล้ว เอ้ย axe เสร็จแล้วครับ ฝนตกด้วย นายจะนอนที่นี่เหรอโยโกะ เฮ้ย รู้สึกเป็นกลางนะครับ อยู่ในมือเจ้า ชะตาอยู่ในมือเรา ต้องเก็บเกี่ยวก่อนเลย <laughs> โอเค อันนี้เอาไปขาย มีคนจดหมายมา ถึงดีมนะครับ พรุ่งนี้พวกเราทุกคนจะมาพบปะสังสรรค์กันที่งานเทศกาลระบำดอกไม้ ถ้าเธอหาคู่ <laughs> โอ้โห ใครจะเต้นกับเรา เธออาจจะอยากมาร่วมงานเต้นรำด้วยก็ได้ เราจะจัดงานเต้นรำที่โลลานโล่งๆนะครับ ที่อยู่ป่าตะวันตกของเมืองออกไป มาถึงระหว่าง โอ้โห เก้าโมงถึงบ่ายสอง ถ้าเธอสนใจนะ นายกเทศมนตรีครับ พรุ่งนี้มีงานเทศกาล และเราจะไปเต้นกับใครนะครับ ครับผม เข้าไปข้างในดีกว่า อุ้ยถังขยะที่นี่ไม่มีอะไรเลยหรือไงฮะ โทษครับ <coughs> เมื่อกี้เหมือนมีคนบ่นถึงถังขยะ เปล่าครับผมแค่มาเอา pickaxe ขอบคุณมากครับผม ไป let's go อ่าอาจจะยังไม่ได้ลงถ้ำเลย เพราะว่าต้องไปตัดไม้ข้างล่างบ้านก่อน งั้นก็ต้อง เอ่อ เดี๋ยวพอไปตัดเสร็จปุ๊บ ก็กลับมาซื้อแล้วก็ไปถ้ำเลย โอเค ตามนั้นแหละ วันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะ มันมันมันเหนื่อยอยู่ เฮ้ย อันนี้ได้ แต่ว่าอันนั้นน่าจะไม่ได้นะ อ่า ตัดนี่ก่อนนะ เฮ้ย หนังสือ ตัดไม้เหรอ หนังสือตัดไม้ปะ โอ้ ได้หนังสือตัดไม้มาเหมือนจะเคยอ่านแล้วเหรอ <laughs> เคยอ่านแล้วด้วยใช่ไหม โอเค เป็นหนังสือเล่มนี้ อีกแล้ว อีกครั้งที่รับประสบการณ์ ถ้าเราอ่านอีกมันจะเป็นยังไง หรือว่าเราควรเก็บไว้ อ่านไปลั่น ไม่รู้จะได้เพิ่มไหม แบบ พอยิ่งเจอยิ่งเก็บยิ่งอ่านอะไรเงี้ย มีสิทธิ์ไหมอ่ะ มาครับ เอ้ยอันนี้ก็ไว้ที่เดิมก็ได้จบ แต่เอาเนี่ยใกล้ๆกันหน่อย ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว รอ เอ่อ รอแบบว่า เปลี่ยนฤดูก่อน ไปเฉียดต้นไม้ เอางี้ครับผม เดี๋ยว อ่า อี พี นี้ยังไม่ลงถ้ำดีกว่า เพราะว่าเหมือนเราจะลงถ้ำติดๆกันแบบเบิ่มๆไปแล้ว เดี๋ยว ผมว่าผมจะ อยู่เคลียร์บ้านนี่แหละ ให้มันเสร็จๆก่อน แล้วค่อยลงถ้ำทีเดียว ไม่ได้หมายถึงลงถ้ำทีเดียว หมายถึงจะได้ไปทำอย่างอื่นได้ เพราะว่าที่บ้านเราก็รก มากๆ ต้นไม้เยอะมากครับ ก็ไม่มีอะไรละ โอเค วันนี้เดี๋ยว <laughs> ต้องเข้านอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูนะครับว่าเราตัดเสร็จไปถึงไหนกัน แล้วพรุ่งนี้มี วันนี้ไม่ได้ลงถ้ำนะครับ แล้วก็ตัดจากการบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเทศกาลด้วย โอ้โห ก่อนจะไปมันเริ่มเก้าโมงใช่ไหม เออ อุ้ย นี่ไงครับ เก็บของป่านะครับ คือชาวป่าก็คือได้ไม้มาก ยี่สิบห้า เมื่อตัดกับมีโอกาสเก็บของป่า ตัดไม้ดีกว่าครับ จัดไป เผื่อเราทำ hardwood hardwood ได้เยอะๆ เทศกาลแล้วล่ะ แหมมันต้องแต่งตัวกันหน่อยนะ อุ๊ย ผมรีบ ขอร้องล่ะ สีทอง สีทองเหอะ โอ้ สีทองสามอัน โอเค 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 โอเคเลย เฮ้ย เอา สีทองครบแล้ว นี่ครับ มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ยังไม่ได้ ยังมาไม่ถึงนะฮะ ตรงนี้ยังมาไม่ถึงครับ แต่ว่าซ้ายนี้เรา เอาติด เออ ติด <laughs> ติด นี่ นั้นซ้ายของเรา โอ้ my god อ้าว ยังเหลือหินนะฮะ ยัง เอ้ย นี่ยังเหลือหิน หินไม่สามารถขุดได้นะครับ pickaxe เรายังไม่เป็นสีเงิน แต่ว่าตรงนี้ก็คือ พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้ว ตรงนี้ด้วยตัดออก โอเคนะ ข้างในนี้ก็สเปซสปะไปฟอนนะ <laughs> โอเค ตรงนี้มันเหมือนจะยังไม่ได้ตัดนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้รู้ ยังไม่คิดว่าจะเอาอะไรมาวางไว้ แต่ว่าผมว่าจะมีแผนที่จะทำเป็นบ่อน้ำก่อนนะ ผมว่าจะเลี้ยงปลา ตรงนี้จะเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงปลา แต่ว่าเลี้ยงปลาน่าจะดีกว่า ว่าจะเลี้ยงปลาอยู่ ทำบ่อปลาครับ ฮ่าฮ่า ภารกิจเริ่มเก้าโมง ไม่ใช่ภารกิจงานนะครับ เทศกาลเริ่มเก้าโมง เรียบร้อยครับ เหลือเทศกาลต่อไปเป็น ฮาร่าน่าจะเสร็จไว เพราะว่าถ้าเราลงถ้ำอะนะ อืม ไป ไปเทศกาลดีกว่าครับผม เย้ มาถึงแล้วครับผม <laughs> ตกใจเบิด ตกใจเบิด เรามาถึงหน้าน้ำตกของเทศกาลแล้ว มีอะไรขายบ้างฮะ มันจะเป็นบูปินทำของ อุ้ย ตกแต่งต้น ต้นไม้เหรอ ตกแต่งบ้านเหรอ เฮ้ย อีกาด้วย เฮ้ย สวย อันนี้ ขอสัก นี้แล้วกันนะ อ่า นี้ เอ้ย ตัง ตัง <laughs> ทาสการตลาดเหรอ โอ้ ตายแล้ว สวัสดีครับ เอมิลี่นะครับผม โอ้ย ฉันอิ่มพุงกลางเลยอ่ะ เฮ้ เธอลองเยลลี่สีแดงนี่หรือยัง ว่าไงนะ จะชวนมาเป็นคู่เต้นเหรอ ลองดิ ขอโทษจริงๆนะ ฉันตอบตกลงจะเต้นรำกับคนอื่นไปแล้ว โอ้ เซ็งเลย ฉันอยากให้ปีแอร์ได้ใช้ช่วงเวลาอยู่กับครอบครัวบ้าง เจ้าของร้านเบียร์นะครับ เอมิลี่จะมาเต้นรำกับฉันไหมนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่เขาบอกว่าตกลงไปแล้ว แล้วคุณบอกว่าเขาจะตกลงกับคุณอย่างนั้นเหรอ คุณคริส ฉันชอบการเต้นรำ คนนี่ดูเกรงไปหมด แต่ก็ถูกใจคนแก่ๆนะ อ๋อ ถูกใจคนแก่ ชวนเนี่ยมารุ เขินจัง แต่ว่าไม่ดีกว่า อ่ะ <laughs> ไม่ เออกังกังวลจัง ฉันกังวลจัง ว่าไง ชวน โอ้ไม่ล่ะขอบคุณ <gasps> โดนปฏิเสธ ผมกำลังรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะขอใครสักคนเต้นรำ ว่าไงเฮ้ย เต้นกับคุณหมอ โอ้ ขอโทษนะ ผมเออ ผมตั้งใจจะชวนคนอื่นอยู่แล้วนะ คุณหมอ โอ้ ดีใจจังที่คุณคุยกับฉัน ฤดูใบไม้ผลิจะจบลงแล้ว น่าเสียดายจัง ฮะ ถอนหายใจ เฮ้ย ความรักลอยอยู่ในอากาศ และฉันก็ยังโสด <laughs> ใช่โอ มาดีดูดูดีนะวันนี้ อ้าว รักสามเศร้าเหรอ แอบชอบเขาแล้วไม่บอกเขาเปล่า วันนี้ฉันสวมเสื้อโปรดเพื่องานเต้นรำเลยนะเนี่ย เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ ชวนเต้นไปหมด ขอโทษไม่ใช่วันนี้ เฮ้ยไงล่ะดีใจที่เธอเจอที่นี่ อ้าวดีใจที่เจอ เฮ้ย ฉันขอบอกตามตรงเลยนะ ฉันไม่อยากเต้นกับเธอ แรงมากแม่ ทำไมล่ะ เต้นกับวิลลี่ก็ได้ อ้าว <laughs> ฤดูจับกบเริ่ม ฮะ จับกบเหรอ ฤดูหน้าเนี่ยนะ นี่แหละคือชีวิตเจ้าเด็กน้อย วายหวานหวาน เสียงน้ำจาก ฮะ ลำห้วยที่กำลังไหลอากาศอุ่นๆที่ฉันพูดถึงวายยังไงล่ะ แล้วแล้วเต้นกับเพนนีก็ไม่ได้ไงไอ้หมอนี่เต้นเต้นไม่น่าได้นะ คุยได้อย่างเดียว ผู้ชาย เออ คุยไปเรื่อยแหละตอนนี้ โอ้ย เหยียบตีนเหรอเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ซอสเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลย <laughs> แซ่บมาก วู้เฮ้ย เธอจะเต้นรำเธอจะเต้นไหมวันนี้ดีม เต้นแต่ว่าไม่มีใครเต้นกับเราเลยอ่ะ นี่เป็นพิธีแบบว่าแบบโบราณเลยอะ เธอควรรู้เอาไว้ อ๋อ โอเคครับ อากาศยัง อากาศช่างหอมหวานหอมหวนไปหมดกับกลิ่นดอกไม้ เออเว้ยเอ้ยเด็กๆ เด็กๆเต้นกับใครอ่ะหนูเต้นกับใครหรอ ราชินีดอกไม้ อ้าว ไม่ยุติธรรมเลย ทำไมผมต้องเป็นราชินีดอกไม้ เป็นราชินีดอกไม้ไม่ได้ อ๋อ ฉันจัดดอกไม้พวกนี้เป็นอาทิตย์เลยชอบไหมล่ะชอบครับคุณยาย โอ้ยดอกไม้เหรอฉันแทบไม่เห็นพวกมันเลยอ้าว อ่าเริ่มเริ่มเริ่มเฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ได้คุยกับไอ้สองหน่อนี้ ฉันกำลังเพลินไปกับวิวน่ะอีอี ฉันกำลังฝึกเต้นอยู่ต้องสมบูรณ์แบบแน่ ฉันได้รับตำแหน่งราชินีดอกไม้มาห้าติดแล้วอ๋อห้าปีติด ชิบหายแล้วชวนเลยเอ้าไม่ละอ้อ ไปเริ่มเลยฮะผมยืนดูก็ได้ฮะ จริงๆการยืนดูก็ไม่แย่นะ <laughs> ยืนดูเอาดูดิ เขาเต้นกันอ่าโนแนวตรงแนว อุ้ย จังหวะอะไรกันนี่ แต่ปีหน้าเราต้องหาใครสักคนมาเต้น ดูดิเขามีคู่กันหมดแล้วแล้วเราเป็นอะไรขี้คนเดียว เฮ้ย มานีไม่มีคู่นะอ๋อ แฟนเขายังไม่มาหรือเปล่าภรรยาผัวเอ้ยเออ อา <laughs> อา <laughs> ไม่ได้ครับผมเอ้ยนี่สนุกมากถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ วันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผมไปละเจอกันครับผม สำหรับงานเต้นดอกไม้ระบานลำ มาติดตั้งก่อนเลย สวยงามมากครับแม่ จริงๆเราควรแบบเออนี่อย่างนี้นะนี่ สวัสดีนะโยโกะโอ้สวัสดีครับเจ้าดอย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับเหลือเงินหนึ่งร้อยบาทนี่หว่าเพิ่งดู เฮ้ยมาแล้ว มาได้ซื้อของเฟอร์นิเจอร์นี่ไงมาแล้วพันหนึ่ง ขอบคุณมากครับผม ยี่สิบห้าแล้วอ่ะ อีกสามวัน